สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีมีเฮงนะครับ episode นี้เนี่ยเราจะมาชวนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยห้องอาหาร ห้องอาหารนะครับก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ภายในครอบครัว การที่เราได้ทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ อันนี้เป็นการเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดีอย่างมากเลย บางบ้านนะครับมีโต๊ะอาหารไว้แต่ก็ไม่ได้ใช้นะฮะกลายเป็นที่วางสิ่งของกลายเป็นที่ทำการบ้านของลูกนะครับ อันนี้เรียกว่าผิดวัตถุประสงค์นะผิดวัตถุประสงค์ในการที่เราใช้ตัวโต๊ะทานอาหาร ซึ่งเป็นโต๊ะประธานนะครับ แล้วก็ผิดวัตถุประสงค์ในการใช้ห้องทำอาหาร คราวนี้เรามาดูนะครับเรื่องแรกเลยคือเรื่องของตำแหน่งที่ตั้ง โต๊ะทานอาหารเนี่ยในทางฮวงจุ้ยกำหนดไว้ว่าตำแหน่งที่ตั้งนะครับ จะต้องนะครับไม่ตรงกับประตูห้องน้ำการที่ตำแหน่งที่ตั้งของตัวโต๊ะทานข้าวหรือว่าโต๊ะทานอาหารเนี่ยไม่ตรงกับประตูห้องน้ำเนี่ยเนื่องจากว่าในสมัยโบราณก่อนนะครับประตูห้องน้ำเขาไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดเชื้อโรคต่างๆเนี่ยผ่านเข้ามาทางประตูเนี่ยเยอะ แต่ในปัจจุบันถ้าถามจริงๆแล้วเนี่ยประตูก็ปิดมิดชิดแล้ว แต่ก็มีโอกาสนะครับที่เราเปิดประตูห้องน้ำใช้นะครับ มันก็จะมีการพาในส่วนของอากาศในห้องน้ำพาเชื้อโรคในห้องน้ำเนี่ยเข้ามาปะปนในบริเวณโต๊ะทานข้าวของเราหรือว่าอาหารที่เราวางไว้ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเลี่ยงได้เลี่ยง วิธีการแก้ไขง่ายๆเนี่ยเราก็ใช้วิธีการบังนะครับเพื่อไม่ให้เห็นอาจจะเป็นการใช้ม่านหรือมูลี่ปิดกั้นบริเวณที่เป็นประตูห้องน้ำ หรือในกรณีที่วางเฟอร์นิเจอร์อื่นๆนะครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ก็บังนะครับในส่วนของโซนประตูห้องน้ำกับพื้นที่ที่เราใช้วางโต๊ะทานข้าวเนี่ยเพียงเท่านี้นะครับก็จะสามารถแก้ปัญหานี้ได้นะครับตามหลักของฮวงจุ้ยที่ถูกต้องได้แล้ว นอกจากประตูห้องน้ำแล้วนะครับตำแหน่งในการวางในส่วนของโต๊ะทานข้าวเนี่ยเขาก็จะไม่วางใต้ห้องน้ำจริงๆ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับไม่ใช่แค่ใต้ห้องน้ำอย่างเดียวนะครับ เรื่องของเราต้องระมัดระวังเนี่ย คือเรื่องของอย่าวางใต้โถชักโครกหรือว่าโถส้วมนั่นเอง ในกรณีที่วางใต้ห้องน้ำแล้วไม่โดนโถส้วมเนี่ยถ้าถามผมนะ มันก็ยังไม่ได้เสียมากนะครับ นอกจากโต๊ะทานข้าวนะครับจะห้ามอยู่ตรงข้ามกับประตูห้องน้ำแล้วเนี่ยในกรณีที่โต๊ะทานข้าวของเรานะครับอยู่ชั้นหนึ่งจุดที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลยคือเรื่องของโถส้วม ถ้าโต๊ะทานข้าวตรงกับโถส้วมเมื่อไหร่นะครับถือว่าเป็นเรื่องผิดอย่างร้ายแรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องของการที่เราวางโต๊ะทานข้าวไว้ใต้ห้องน้ำแล้วไปตรงกับบริเวณที่เป็นโถส้วมเนี่ยเราก็เพียงแค่ทำการย้ายนะครับโต๊ะขยับออกมาสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้ตรงกับโถส้วมแค่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นการปรับที่เพียงพอแล้ว อีกข้อหนึ่งนะครับที่เรามักจะกังวลกันมากเลยคือการวางโต๊ะทานข้าวไว้บริเวณใต้คาน จริงๆ เรื่องนี้เนี่ยถ้าถามผมนะครับเรื่องของการวางโต๊ะทานข้าวไว้บริเวณใต้คานเนี่ยจะมีความรุนแรงเนี่ยน้อยกว่าการวางไว้ใต้ห้องน้ำ ในบริเวณจุดที่เป็นโถส้วมนะครับเพราะว่าการที่เราทานข้าวใต้คานเนี่ยเราไม่ได้นั่งตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยในทางฮวงจุ้ยเนี่ยก็ถือว่าไม่เสียมาก แต่ถ้าสามารถเลี่ยงได้นะครับสามารถขยับได้ ก็อย่าให้ไปโดนตัวคน แต่โดนโต๊ะทานข้าวเนี่ยก็ถือว่าไม่เสียมากนะครับคราวนี้เมื่อเราได้ตำแหน่งที่ถูกต้องในการวางโต๊ะทานข้าวเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาหาตัวช่วยเสริมโชคลาภไว้สำหรับห้องทานอาหารของเรา แล้วก็โต๊ะทานข้าวของเรานะครับ ตัวช่วยแรกนะครับเป็นเรื่องของการแนะนำนะครับเป็นทิปในการวางในส่วนของผลไม้หรือว่าอาหารไว้บนโต๊ะทานข้าว อันนี้จะช่วยเป็นการเพิ่มพลังนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าอาหารบนโต๊ะนะครับมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็น่าทานมากยิ่งขึ้นด้วย อย่างที่2นะครับที่สามารถเพิ่มเข้ามาได้นะครับในบริเวณโต๊ะอาหารเนี่ยคือเรื่องของโคมไฟ การที่เรามีโคมไฟนะครับแล้วก็ใช้แสงที่เป็นแสงสีนวลๆนะครับเป็นแสงสีออกเหลืองนิดนึงนะครับทำให้เรามองภาพอาหารเนี่ยสวยงามมากยิ่งขึ้น อันนี้เนี่ยในทางฮวงจุ้ยเนี่ยนอกจากที่จะช่วยกระจายพลังงานที่ดี ให้อยู่ในพื้นที่ของบริเวณโต๊ะทานข้าวของเราแล้วนะครับยังจะช่วยเรื่องของสีสันของอาหารนะครับทำให้สมาชิกภายในบ้านเนี่ยมีบรรยากาศที่ดีในการทานอาหารนะครับมองในส่วนของอาหารต่างๆเนี่ยสวยงามนะครับน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น คราวนี้เรามาลองดูนะครับในส่วนของวิธีการเลือกซื้อโต๊ะทานข้าว เวลาที่เราไปเดินเลือกซื้อนะครับเฟอร์นิเจอร์ในงานแสดงสินค้าต่างๆเนี่ยเราก็ต้องไปเลือกโต๊ะทานข้าวแล้ว สิ่งสำคัญที่ฮวงจุ้ยให้ความสำคัญนะครับก็คือเรื่องของจำนวนสมาชิกภายในบ้านที่ใช้จะต้องมีความเหมาะสมกับขนาดของโต๊ะ ไม่ใช่ว่าเราอยู่แค่2คนนะครับโต๊ะมีความใหญ่กว้างมากเลยนะครับอันนี้ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยไม่ชอบ เนื่องจากว่ามันไม่เหมาะสมกับกิจกรรมที่ทำมันเป็นพลังหยินมากเกินไป เพราะฉะนั้นถ้าสมาชิกภายในบ้านน้อยนะครับโต๊ะทานข้าวเนี่ยเราก็เลือกขนาดที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่แล้วก็จำนวนคนหรือว่าจำนวนสมาชิกภายในบ้าน อย่างที่2นะครับก็คือในส่วนของโต๊ะต่างๆที่นำมาใช้เนี่ยในทางฮวงจุ้ยเนี่ยจะพยายามให้เลี่ยงนะครับโต๊ะที่มีเหลี่ยมมุม เนื่องจากว่าเหลี่ยมมุมเนี่ยเป็นพลังงานที่มันไม่ดีนะครับในทางฮวงจุ้ย เราก็อาจจะเลือกเฟอร์นิเจอร์นะครับเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้แต่ลบมุมลบขอบนะครับหรือในกรณีที่เราเลือกไม่ได้จริงๆ เราก็ทำการบังครับอาจจะเป็นผ้าคลุมโต๊ะนะครับบังในส่วนของมุมต่างๆ อันนี้ก็สามารถช่วยได้แล้วครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคือเรื่องของการต่อโต๊ะ บางทีเรามีการต่อโต๊ะนะครับเป็นโต๊ะเล็ก2ตัว แล้วมีร่องอยู่บริเวณตรงกลาง แบบนี้นะครับทางฮวงจุ้ยถือว่าเสียนะครับไม่ดี วิธีการแก้ไขก็ง่ายมากเช่นเดียวกัน เราก็ทำการนะครับใช้ผ้าปูโต๊ะบังไม่ให้เห็นในส่วนของร่องต่างๆ เพียงเท่านี้นะครับก็ถือว่าเราได้ทำการปรับฮวงจุ้ยอย่างถูกต้องตามหลักเรียบร้อยแล้ว วันนี้นะครับคุณผู้ชมอาจจะลองกลับไปสังเกตที่บ้านคุณผู้ชมดูนะครับว่าภายในห้องอาหารของเรา มีตำแหน่งของโต๊ะอาหาร วางไว้ถูกต้องหรือไม่ วางไว้ตรงกับประตูห้องน้ำหรือไม่ วางไว้ใต้คานหรือไม่ วางไว้ใต้ห้องน้ำหรือไม่ ถ้าสังเกตแล้วนะครับ ปรากฏว่าวางไว้ผิดหลักตามหลักที่ดีของฮวงจุ้ยเนี่ยเราก็เพียงแค่ขยับนะครับเลื่อนออกมานะครับบังไม่ให้เห็นในสิ่งที่เราไม่ชอบ เพียงเท่านี้นะครับเราก็เรียกว่าเป็นการปรับฮวงจุ้ยให้ดีขึ้นสำหรับฮวงจุ้ยห้องอาหาร เพื่อเสริมโชคลาภแล้วก็ทำให้เราเนี่ยอยู่ดีกินดีนะครับมีความสุขในการใช้ชีวิตสมาชิกในครอบครัวเจริญรุ่งเรือง หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับในการที่จะเลือกตำแหน่งแล้วก็เลือกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่นำมาใช้ในส่วนของห้องทานอาหาร ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามนะครับช่อง Living of Things ผมจะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาให้กับคุณผู้ชมอีกในครั้งหน้าสำหรับวันนี้จะต้องลากันไปก่อน หวังว่าคุณผู้ชมจะอยู่ดีมีเฮง สวัสดีครับ